ลุงพลถึงบ้านกกอกแล้ว Fc วิ่งเข้ามากอดให้กำลังใจทำพิธีผูกข้อมือ ความคืบหน้ากรณีลุงพลหรือนายชัยพลโดยหลังจากได้รับการประกันตัวความคืบหน้ากรณี ลุงพลหรือนายชัยพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ทั้งนี้ทนายตั้มนายษิทราเบี้ยบังเกิดทนายส่วนตัวของลุงพล ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนว่า ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัวลุงพล วางหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ออกข้อกำหนดหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกเพิกถอนการประกันตัว ล่าสุดลุงพลถึงบ้านกกอกแล้วหลังได้รับการประกันตัวมาถึงก็ทำพิธีไหว้พญานาคและทำพิธีสะเดาเคราะห์ เดินข้ามผ้าที่จุดไฟโดยมีพ่อแม่ลุงพลคอยรดน้ำมนต์ให้ก่อนเข้าบ้านและทำพิธีผูกข้อมือเอิ้นขวัญ ท่ามกลางกลุ่ม Fc เข้ามากอดให้กำลังใจลุงพล จากนั้นก็เข้าบ้านทันที